สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารดารามาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ น้องวีจิโมเมนต์อยู่คู่กับคุณแม่นี่แหละที่รอคอยสำหรับกุ้งพลอยกนิษฐริน คุณแม่ของน้องวีจิ ซึ่งตอนนี้ก็ทำหน้าที่แม่ไม่เคยขาดตกบกพร่อง ซึ่งเราก็มักจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของสาวกุ้งพลอย และลูกสาวสุดที่รักน้องวีจิอยู่เรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้น้องวีจิก็กำลังน่ารักเลยทีเดียวละค่ะ ล่าสุดสาวกุ้งพลอยโพส TikTok @mamaViji เผยคลิปได้เจอลูกสาวอีกครั้ง พากันเล่นสนุกสนาน และเต้นเพลงน่ารักน่ารัก พร้อมระบุแคปชั่นว่า #วีจิ #กุ้งพลอย #ศรรามเทพิทักษ์ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง และขอให้มีความสุขมากขึ้นกว่าทุกๆปีนะคะ ขอบพระคุณที่เลี้ยงวีจิเป็นเด็กที่น่ารักสดใสร่าเริงนะคะ ซึ่งงานนี้บรรดาแฟนคลับเห็นแล้วก็ต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชม ในความน่ารักสดใสของคู่แม่ลูกคู่นี้ทำเอาคนที่เห็นภาพใจฟูไปตามๆกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ น้องวีจิก็กำลังอยู่ในช่วงวัยที่น่ารักเลยทีเดียวค่ะ